มิงกะลาบา สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้หลิงอยู่ที่กรุงย่างกุ้งเป็นวันที่สองแล้ว และข้างหลังอันนี้นะคะ คือสี่แยกโรงเจนั่นเอง ถ้าพูดถึงโรงเจเราก็จะนึกถึงอะไรจีนๆใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นนะ ประเทศพม่าเนี่ยค่ะได้รับอิทธิพลจากหลายประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นจีนและอินเดีย ข้างหลังหลิงตรงนี้ค่ะเป็นไชน่าทาวน์นั่นเอง ซึ่งจะมีข้าวของเครื่องใช้รวมถึงโรงเจ และเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งผู้คนเนี่ยนับถือกัน และข้างหน้าหลิงนั่นคืออินเดียทาวน์ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารที่เป็นอาหารของชาวอินเดียค่ะ การมาที่นี่ง่ายมากๆ คุณแค่เดิน ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะ จากเจดีย์สุเลค่ะ
လေးများတဲ့မြောက်လေးချောင်းကိုစံပြီးပြန်တန်းခဲ့တဲ့ငှက်ကလေးတွေ
ไชน่าทาวน์บริเวณนี้จะได้เห็นสีแดงแรงฤทธิ์บรรยากาศคึกคักและอาหารที่คุ้นเคย ทั้งซาลาเปา บะจ่าง ขนมเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอด เครื่องในหมู ร้านสะดวกซื้อตรงหัวมุมถนนมีชื่อน่ากินว่าถนนสเต็ก เพราะเขาขายสเต็กกันทั้งสายเลยค่ะ อินเดียทาวน์ในเมื่อเมืองไทยมีไชน่าทาวน์ตั้งอยู่ที่ถนนเยาวราช ใกล้กันคือแขกขายผ้าที่พาหุรัด ย่างกุ้งเองก็มีอินเดียทาวน์ค่ะที่อยู่ใกล้กับไชน่าทาวน์เช่นเดียวกัน
ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับไฮไลท์ไฮไลท์หนึ่งของกรุงย่างกุ้งนั่นเอง และที่นี่เนี่ยต้องเป็นที่ประทับใจและชอบใจมากๆ ของขาช้อปปิ้งทุกคนค่ะ ที่นี่นะคะคือตลาดสกอตนั่นเอง ตลาดที่นี่นะคะเปิดทุกวันค่ะยกเว้นวันจันทร์ค่ะ และเวลาเปิดปิดก็คือ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ คืออัญมณีประเภทหยกค่ะ ประเภททับทิมเนาะแล้วก็จะมีไข่มุกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นไงค่ะ
只是森林ခဏလေးလေးတရားရောက်ဆောင်ကြည့်နေတယ်စိတ်ရဲ့ရှုပ်တယ်ဘလို့များလို့ရမလဲရေးစားမတပါဘူးလို့စကူလေးလေဘူးခက်ပြီးချင်ပါရဲ့ရှောက်
ค่ะ
และของขึ้นชื่อของที่นี่อย่างหนึ่งเลยก็คือหยกค่ะ หยกเนี่ยมันก็จะมีหลายสีแล้วก็จะมีหลายเกรดด้วย อาจจะมีสีเข้มแล้วก็จะมีสีอ่อนนะคะ สีเข้มเนี่ยคนจีนเนี่ยจะชอบแต่สำหรับคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ชอบสีอ่อนๆกัน ส่วนเกรดของหยกเนี่ยมีหลายเกรดตั้งแต่เกรด A ค่ะถึงเกรด C เกรด A ก็จะแพงที่สุดค่ะ แล้วก็เกรด C เนี่ยก็คือจะถูกลงมานะคะราคา ส่วนใครก็ตามที่ดูหยกไม่เป็น แต่ว่าอยากได้หยกเนี่ยลิงแนะนำให้คุณไปร้านที่รัฐบาลรับประกันค่ะ แน่นอนว่าคุณภาพและราคาเนี่ยคุ้มค่ากันแน่นอน
လာမေရီစမချပါဘူးလို့စိတ်ကလေးလေဘူးခက်ပြီးချင်ပါရဲ့ရှောင်းပြန်တဲ့ပြီးတဲ့ဒီရလေးတွေအိမ်မချစ်သူတယောက်ရေးမယ်
แม้ว่าประเทศพม่านะคะจะตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษถึง หกสิบสอง ปี แต่ว่าชาวพม่ายังคงอนุรักษ์การแต่งกายไว้อย่างสวยงามค่ะ และที่หลิงสวมใส่อยู่วันนี้ก็คือชุดของหญิงชาวพม่านั่นเอง และตอนนี้นะคะ หลิงได้เป็นสาวพม่าเรียบร้อยแล้ว ลาลาคะ ลาลาแปลว่าสวยหรือยัง คุณผู้ชมว่าหลิงสวยหรือยังเอ่ย
หลิงเชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพม่าจึงมีชื่อเสียงหอมหวานเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ศิลปะของพม่าเป็นกระจกสะท้อนเอกลักษณ์ของศิลปะไทยให้เด่นชัดยิ่งขึ้น และหลิงก็ได้สัมผัสดินแดนแห่งสวรรค์ อย่างเจดีย์ชเวดากองที่มีพลังแห่งความศรัทธามากล้น เกินคำบรรยายจริงๆค่ะ
နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာ။